เวลาที่คุณมีเงินก้อนเหลือ สมมติคุณได้โบนัสมาก้อนหนึ่ง คนก็เลยชอบถามครูว่า เงินก้อนนี้เอาไปทำอะไรดี 1. เอาไปลงทุน 2. เอาไปโปะบ้านหรือคอนโด เพราะว่ารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ รู้สึกว่าไม่อยากมีหนี้ อยากเอาเงินก้อนเนี้ยไปโปะ คุณตอบ 1 หรือตอบ 2 คะครูตอบแบบนี้ ข้อที่ 1 คุณดูในส่วนของดอกเบี้ยบ้านและคอนโดเลยค่ะว่าเท่าไหร่ ข้อที่ 2 คุณดูลักษณะการลงทุนของตัวคุณเองเลย เช่น สมมุติดอกเบี้ยบ้านอยู่ที่ 3% ถ้าการลงทุนได้มากกว่าดอกเบี้ยบ้านคอนโด คุณเอาเงินก้อนนั้นไปลงทุน เงินก้อนเดียวกันจะเกิดประโยชน์มากกว่า แต่ถ้าพบว่าคุณน่ะไม่กล้ารับความเสี่ยงเลย ไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนเลย กลัวมากเลย ธรรมดาก็ฝากแต่ออมทรัพย์ สมมติว่าได้ดอกเบี้ย 0.5% 1% หรือ 1.5% ไม่มีทางถึง 3% เลย ดังนั้นคุณควรเอาไปโปะบ้านและคอนโดค่ะ แสดงว่าเงินก้อนเดียวกันทำอะไรและได้ประโยชน์มากกว่าคุณทำแบบนั้น ทีนี้ทำไมบางคนตอบไม่เหมือนกัน บางคนตอบ 1 บางคนตอบ 2 เพราะอยู่ที่การลงทุนค่ะ อย่างครูสมมุติดอกเบี้ยครูอยู่ที่ 3% ครูอาจเอาเงินก้อนนั้นไปลงทุน เพราะครูมองว่าครูสามารถทำผลตอบแทนได้มากกว่า 3% แต่บางคนทำไมถึงตอบ 1 และ 2 เพราะมันไม่ใช่เป็นทฤษฎีจ๋าอย่างเดียว เราเป็นคนเนาะ เรามีความคิด เรามีความกังวล เรามีแง่จิตใจเข้ามา เพราะฉะนั้นทฤษฎีของการเงินนะไม่ได้ตอบได้ทุกอย่าง เช่น ฉันรู้แล้วแหละว่าฉันเอาไปลงทุนน่ะ มันได้เยอะกว่า ฉันได้ 4-5% เลย ตามทฤษฎีจ๋าฉันควรเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนหมดเลย แต่ในความเป็นจริงก็คือ ฉันไม่ชอบเป็นหนี้อ่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะเคลียร์ให้หมดภายใน 5 ปี ฉันไม่อยากเป็นหนี้แล้ว มันก็จะมีประเภทที่ 3 เกิดขึ้นว่า ถ้าแบบนั้นน่ะ ขอเอาไปลงทุนส่วนหนึ่ง และเอามาโปะบ้านส่วนหนึ่งได้ไหม เพื่อฉันลงทุนได้ผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ย แต่ฉันโปะบ้านเพื่อความสบายใจ แสดงว่าทุกคำถามของการเงิน ตอบตามโจทย์ของคุณ ไม่มีอะไรที่ถูกที่สุด
ไม่อยากพลาดความรู้และสาระดีๆ กดติดตามเพจไว้นะคะ การเงินยุคใหม่ by ครูพิชชา กดไลค์ กดแชร์ กด save หากมีคำถาม คอมเมนต์ไว้นะคะ หากต้องการสอบถามเพิ่มเติมทักไปที่ LINE @ครูพิชชา @kru.pitcha.